สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับวิธีการคำนวณนะครับ จะใช้หลักแสนบวกกัน3ครั้งนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งบวก4คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก1มีตัวเด่นอยู่3ตัวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ทำเอาไว้นะครับ งวดแรกคำนวณได้1 2 3นะครับแล้วรางวัลเนี่ย มันออก3 3 9 2 2ตัวบนก็คือ9กับ2ตัวนี้นะครับ9กับ2บวกกันได้11นะครับวิธี ดูแต้มรวมนะครับ9นี่บวก2ได้11ก็คือแต้ม1นะครับเข้าที่เลข1ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้8 9 0ออก2 4 6นะครับ2ตัวบน คือ4กับ6บวกกันได้10ก็คือแต้ม0เข้าเลข0งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้5 6 7แล้วเลขท้าย3ตัวออก3 2 4 2ตัวบน คือ2 4นะครับบวกกันได้6แต้ม6เข้าเลข6งวดถัดมาคำนวณได้5 6 7ตัวเดิมนะครับเลขท้าย3ตัวออก8 5 2 2ตัวบน คือ5 2นะครับบวกกันได้7นะครับ ก็เข้าที่แต้ม7ถูกต้อง งวดถัดมาคำนวณได้0 1 2นะครับแล้วเลขท้ายออก8 6 5 2ตัวบน คือ6 5บวกกันได้11แต้ม1นะครับ ก็ถูก งวดถัดมาคำนวณได้1 2 3นะครับแล้วรางวัลเลขท้ายออก3 5 6 2ตัวบน คือ5 6บวกกันได้11นะครับแต้ม1ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้8 9 0ออก6 4 6 2ตัวบนคือ4กับ6บวกกันได้10นะครับ4บวก6ได้10ก็คือแต้ม0เข้า เลข0งวดถัดมาคำนวณได้3 4 5นะครับเลขท้าย3ตัวออก9 7 8 2ตัวบน คือ7กับ8บวกกันได้15แต้ม5แล้วก็มาถึงงวดล่าสุด สูตรคำนวณได้4 5 6เลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ออก6 9 6นะครับ2ตัวบนคือ9กับ6บวกกันได้15แต้ม5เข้าที่เลข5 ก็ถูก สถิติย้อนหลังที่ทำให้ดูนะครับตั้งแต่งวดที่ออก3 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9ทำให้ดู9งวดก็เข้าดีหมดนะครับมาดูตัวเลขงวดใหม่ในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับมาดูว่าจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับใช้หลักแสน บวกกัน3ครั้ง0บวกกัน3ครั้งได้0บวกหลักหมื่นเลข5บวกหลักพันเลข9บวกหลักหน่วยล่างเลข1บวกหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง5บวก5ได้10แล้วบวก4ตรงนี้บวก4คงที่ นะครับเท่ากับ0บวก5ได้5 5บวก9ได้14 14บวก1 15 15มาบวกอีก10เป็น25 25บวกอีก4เป็น29ได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรก็บวกทีละ1บวก1นะครับ9ก็เป็น10ก็คือ0 0บวก1ได้1 901นะครับ901รอดูผล ในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ2ตัวบนหลัก10หลักหน่วยบวกกันจะต้องได้แต้ม9แต้ม0แต้ม1นะครับ ถ้าเป็น แต้ม9นะครับ ก็ไล่ไปนะครับ09 09 18 27 36 45นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบนะครับถ้าเป็นแต้ม 0นะครับสมมุติถ้ามันออกแต้ม0จะมีเลขอะไรบ้างนะครับ ก็มี00นะครับ00 19 28 37 46แล้วก็55 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบนะครับ แต้ม1ถ้ามันออกแต้ม1บางท่านนึกไม่ออกแต้ม1มันจะมีเลขอะไรบ้างครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่01 อ๋อ01ก็10นะครับ01ตรงนี้ก็จะเป็น10แล้วก็จะเป็น29 38 47 56นะครับ1 2 3 4 5 6 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ จะมีไหมในงวดนี้นะครับ2ตัวบนในนี้นะครับ แต่ไม่รู้จะเข้าตรงหรือจะเข้าตัวกลับนะครับก็ต้องรอดูนะครับ ถ้ามันมาแต้มใดแต้มหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้มันดูตัวเลขมันก็อาจจะเยอะนะครับดูไม่ออกว่าตัวไหนจะเข้านะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับเผื่อมันอาจจะเข้าต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคำเตือนนะครับผม สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขผมก็ไม่ได้รู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับสูตรคำนวณก็เช่นกันนะครับมันมีทั้งสูตรที่เข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ใครชอบสูตรแนวทางไหนตัดสินใจเลือกเอาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าจะลงสูตรไหนให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ